สวัสดี พี่น้อง starseed lightworker ทุกๆจิตวิญญาณนะครับ วันนี้ก็มีสาส์นภายใน มีหัวข้อ ชื่อว่ากายจิตวิญญาณรวมเป็นหนึ่ง พลังงานกำลังเข้มข้นในตอนนี้ ทั้งทางจิตใจ อารมณ์ และจิตวิญญาณ อยู่กับ พื้นดิน เท้าเปล่าบนโลกแม่ไกอา หายใจเข้าลึกๆ จับมือ กับหัวใจ ยึดมั่นในความเป็นจริง ของเรา ดื่มน้ำ เพิ่มพลังงานสูง ของระบบจักรวาล เราต้องหาวิธีการที่จะ คงความสมดุล ท่ามกลางพายุ เพื่อปกป้องพลังงาน โอบล้อมด้วยแสงสีทอง และเปลวไฟสีม่วง ฝึกฝนการแยกแยะ ไม่ใช่สิ่งที่ได้ยิน และได้เห็นเหล่านั้น หรือรู้ว่าจะเป็นของเรา จงปรับจูนเข้ากับหัวใจ อันศักดิ์สิทธิ์ และบริสุทธิ์ ความเป็นจริง จะถูก บันทึก อย่างกึกก้องกังวาน อยู่ภายในเสมอ ยึดมั่นในความถี่ของตัวเราคือพระผู้สร้าง แสงสว่าง ที่เรายึดไว้ ปล่อยให้เป็นสายรุ้ง ในกาย จิตวิญญาณ ส่งประกายให้สดใส ตลอดเวลา ในขณะที่ตื่นรู้ที่ดี และรู้ว่าทุกวันคือโอกาส เพื่อปลดล็อกเพิ่มศักยภาพที่แท้จริง ทั้งหมดของเรา จะถูกเปิดเผยเร็วๆนี้ แต่เมื่อความจริงปรากฏขึ้น การตระหนักถึง ทุกๆลมหายใจ และกายจิตวิญญาณ เราจะปรับความสมดุล ได้ด้วยความรัก จิตวิญญาณของเรากำลังมุ่งหน้า ก้าวข้ามความหลอกลวงนั้น เพื่อเดินทางไปสู่ความเป็นจริง ในมิติที่สูงขึ้น เพื่อบรรลุเป้าหมายที่วาดไว้ ขอขอบคุณกายจิตวิญญาณของฉัน และทุกๆจิตวิญญาณ อันเป็นที่รักทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ